ที่ว่ามานี้ก็เพราะว่าอยากมีเจ้ามาเป็นแฟนคันไอฮักน้องจะให้หอมคันไอหอมน้องจะให้กอดคันไอกอดที่ว่ามานี้ก็เพราะว่าอยากมีเจ้ามาเป็นแฟนคันไอฮักน้องจะให้หอมคันไอหอมน้องจะให้กอดคันไอกอด
แป๊บหนึ่งแม่โทรตามอ่ะขับรถเดี๋ยวโทรกลับนะเหนื่อยมากไปนอนก่อนละชอบไปแหละแป๊บหนึ่งพ่อโทรตามอ่ะอาบน้ำเดี๋ยวโทรกลับนะคงต้องไปนอนก่อนละ
Why can't it be the way it was? 'Cause you are my homie, lover, and friend, friend, friend.
โอนเงินขึ้นยัง บัดยามมายืนหั้นน่ะ คือเว้าดีแท้ แล้วเป็นหยังตอนนี้คือบ่คืน ฮะ คือบ่อ่าน
Lil' mama, she killing, she killing it. Young gon' have to run the wheel. Y R N, don't respect me love with Benjamin Franklin. I got that white like Pee Wee Herman. Got green like.
Hey, girl, you have a perfect body with a perfect smile. Perfect body with a perfect smile.
ខ្ញុំសូមរៀបរាប់ជម្រាបសន្តានឲ្យបានដឹង
គុំនៅស្ងៀមត្រឹងបាត់ឆឹងអញ្ចឹងត្រូវប្រឹងរឹងប៉ឹង
เพราะว่าผู้หญิงน่ารัก มักนมเล็ก อีเหี้ยน่ารักเฉยกู
ไม่โชคดีนะฉันคงต้องไปก่อนแป๊บหนึ่งแม่โทรตามอ่ะขับรถเดี๋ยวโทรกลับนะเหนื่อยมากไปนอนก่อนละชอบไปแหละ
ខ្ញុំសូមរៀបរាប់ជម្រាបសន្តានឲ្យបានដឹង
គុំនៅស្ងៀមត្រឹងបាត់ឆឹងអញ្ចឹងត្រូវប្រឹងរឹងប៉ឹងព្រោះមានរឿងជាច្រើនណាស់មិនដឹងអ្នកណាស្នងតំណែងមកឯងអញ្ចឹង
มึงบอกกูว่าไปห้องน้ำแล้วมึงพากูไปโรงอาหารทำไม
ก็กูหิวอ่ะ
จะหนีเรียนเหรอ
ก็สอนไม่รู้เรื่อง
มึงพูดถูกนะเพื่อน
ผู้หญิงนมเล็กแต่แต่งตัวโชว์อ่ะมันก็ไม่ผิดนะขนาดบางคนน่ะไม่มีสมองยังอวดตัวเองว่าฉลาดเลยอ๋อทำไมมันเรานะ
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮอยากจะโดนอยากโดนช้อนแกงอยากโดนแทงแล้วไปโผล่โรงพยาบาลเฮ้ยเฮ้ยอยากคานในงานบวชปริตึงเขามารับกูหนึ่งหกหกเก้าเขามารับกูสิเฮ้ยเฮ้ยอยากเป็นอัมพาตเฮ้ยอยากเลือดสาดเขามาปาดกูหน่อยดิเบื่อแล้วครับสวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮอยากจะโดนอยากโดนช้อนแกงอยากโดนแทงแล้วไปโผล่โรงพยาบาลเฮ้ยเฮ้ยอยากคานในงานบวช
Taking a chance 'cause I like you a lot, so Give it a shot, give it all that I got. La-di-da-di-da, la-di-da-di-dee. Suddenly you call my name and I lose my brain and I float up to the moon. ありがとう。ありがとう。
บอกเธอว่าไม่ต้องกังวล
แบบฉันในชีวิตชีวาแก้วขึ้นมาชูแบงค์พันมาโปกด่ามาได้ก็แรงๆนะคะแต่กูด่ากลับนะ
อีเด้อ